สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube วันนี้ผมมาขออนุญาตขาย Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์1,600นะครับผม เกียร์ออโต้แท้นะครับ เครื่องยนต์ดูโอนะครับผม คันนี้มีฝาครอบเครื่องให้ด้วยนะครับ เปลี่ยนคอยจุดระเบิดให้ 3 ตัวแล้วก็ชุดปั๊มติ๊กใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับผมก็ มีชุดแต่งให้เรียบร้อยนะครับผม 85,000รวมส่งนะครับ มีฟิล์มให้รอบคันนะครับผมมีฟิล์มให้รอบคันแอร์เย็น ช่วงล่างถือว่าใช้ได้นะครับผมคันนี้นะครับ ทางเรียบอะไรก็ปกตินะครับผม นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมในกับสำหรับช่วงล่างคันนี้นะครับผม ท่านใดที่มีงบน้อยก็ซื้อเอาไปใช้ก่อนก็ได้นะครับผมอันไหนไม่ดีเราค่อยๆเปลี่ยน นะครับประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม นะครับประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนวันนี้ขออนุญาตลงอีกรอบเลยกันนะครับผม นะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะฮะส่วนแก๊สถอดแล้วนะครับคันนี้ไม่มีแก๊สนะครับผมคันนี้ไม่มีแก๊สนะครับถอดแล้วนะครับ เป็นรถน้ำมันอย่างเดียวนะครับผม นี่นะครับผมเกียร์ออโต้นะฮะ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาเลยกันนะครับผม มารับเองก็อยู่ที่ 79,000นะครับผมนะฮะให้ไปส่งรวม 85,000นะครับผม นะครับก็เช็คให้ คือขายก็ประมาณว่าไม่มีกำไรนะครับคันนี้เพราะว่า คอยจุดระเบิด2-3ตัวนี้ก็ปาไปหลายตังค์นะครับผมแล้วก็ชุดปั๊มติ๊กก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับสำหรับ พี่น้องท่านใดที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับแนะนำเลยนะครับผมนี่ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะฮะ นี่ครับ แบตเตอรี่ก็ดีนะครับวันนี้ 79,000นะครับผมรวมส่ง 85,000นะครับพี่น้องนะครับไม่เกิน400กิโล500กิโลส่งให้ได้นะครับผม นะครับ ก็ ถ้าเป็นระดับประมาณเชียงใหม่ก็ต้องช่วยประมาณ 1,000-2,000 แหละครับนะครับมันไกลเกินนะครับผม ก็ถ้าซื้อคันนี้นะครับพอก็ ส่งได้เต็มที่ไม่เกินวันที่11นะครับผมถ้าหลัง11ไปคือไม่ได้ส่งนะครับเพราะว่าผมติดภารกิจฉายหนังนะครับ ช่วงนี้ถ้าใครจะซื้อก็รีบเลยนะครับผมนะฮะ ราคาเงินสดวันนี้ 79,000นะครับ ถ้าให้ส่ง 85,000นะครับผม เครื่องยนต์ดูโอเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ก็เช็คให้เรียบร้อยเปลี่ยนคอยจุดระเบิด3ตัว ชุดปั๊มติ๊กให้ใหม่นะครับผมฝาครอบเครื่องนะครับผมใส่ให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ ก็เอาไปใช้งานได้เลยฟิล์มก็ใหม่นะครับคันนี้สีก็ใหม่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับที่มองหารถไว้ให้ภรรยาให้ลูกขี่ขับไปโรงเรียนนะครับผม ด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับ เงินสดวันนี้ 79,000เอาราคาทุนก็แล้วกันนะครับผม ก็เอาไปเปลี่ยนคอยให้3ตัวนะครับคันนี้ เกียร์อะไรปกติทุกอย่างนะครับ รอแล้วส่วนคันนี้ก็ หาลูกค้าอยู่นะครับผมยังไม่มีใครจองนะครับผม ก็อยู่ที่ 169,000นะครับผม นะครับ รีบเลยนะครับผมนะฮะผมลดให้20,000เลยนะพี่น้องจากปกติ189,000นะครับผมจะเอาเงินมากินสงกรานต์ นี่นะครับ ฝากเลยนะครับฝากเลยนะครับผม ท่านใดที่ต้องการรถไว้ ให้ภรรยาให้ลูกนะครับผมไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับ เป็นแท็กซี่ปลดป้ายเหมือนกันนะครับนะคันนี้นะครับผม รถอยู่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ใช้น้ำมันอย่างเดียวเหมือนกันคันนี้ นะครับส่วนแบบป้ายทำไมไม่เห็นก็คือ มันเป็นป้ายประมูลเจ้าของเขาขอไว้นะครับผมเป็นเครื่อง1,600รุ่นตัวจีกุญแจสำรอง2ลูกนะ คันนี้นะครับก็พูดไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็เผื่อพี่น้องคนใหม่ที่เข้ามายังไม่รู้นะครับผม ก็หลังๆมาก็มีพี่น้องติดตามเยอะมากนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับนะครับผม อันนี้ตัวตนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเนี่ย นะครับกับจักรินรถมือสองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม169,000 บาทนะครับผม นะด่วนเลยนะครับผม โทรมานะโทรมาคุยกันนะครับผมโทรมาคุยกันได้นะครับ นะมีอยู่120,000 130,000จ่ายก่อนก็ได้นะครับคันนี้ นั้นส่วนนี้ในส่วนที่เหลือก็ค่อยคุยกันนะครับผม ผม79,000นะครับผม79,000รวมส่ง85,000นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับ รถอยู่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผมสนใจก็โทรมาก็แล้วกันนะครับ 0933736126ครับผมขอบคุณครับ